พอผู้ใหญ่บ้านพงเพชรสังกพงครับแล้วก็สอบต ธัญพัฒน์ตันตสุดนะครับเนาะแล้วก็ท่านประธานสภาครับ นำเสนอนี่โดยตรงเลยครับท่านประจักษ์ศรีหาดี มานำกันในวันนี้ครับเต็มที่ทุกทุนอบตให้งบเกือบห้าหมื่นเกือบห้าหมื่น
ค่ะบ่ธรรมดา
ประธานสภาให้อีกสองหมื่น
กับตำบลพระธาตุบังพวนวิทยานะคะ
ครับตำบลพระธาตุบังพวนก็มีวิทยา
ลืมบอกซื้อโรงเรียนเจ้าของ
แสดงว่าอยู่โรงเรียนเจ้าของ
เล่นพญานาคเลยค่ะ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
เอ่อ อะไรก็ต้องผู้คุมเชิง
ค่ะ
ห้ามห้ามเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเด้อเป็นช่อช้างเด้อผู้คุมเชิง
ทอดทางเนาะเออผู้คุมเชิง
นางสาวสิริพรบุตรมาครับพี่น้อง ถือป้ายบรรทุงสว่าง
มาในชุดสีม่วงสวยงาม
ครับ มาในชุดสีม่วง ประกวดนางงามเลยเนาะประเด็นเนาะ
เขาคัดเลือกก็ค่ะก็จะได้ถือป้ายก็ต้องเลือกคนที่งามที่สุดในหมู่บ้านเป็นคนถือป้ายค่ะผู้ถือป้าย
สังเกตบางหุ่นเด้อเป๊ะ
เป๊ะ สูงยาวเข่าดีปากนิดจมูกหน่อยสำหรับผู้งามผู้งามค่ะ
สูง เออ แต่ว่ายิ้มจังน้อยสิได้ดีกว่า ขอบคุณครับสำหรับไอติมครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้เจ้าหน้าที่ครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุมชนทุ่งสว่างต้อนรับครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับอันนี้ชุมชนทุ่งสว่างบ้านทุ่งสว่างนี่แหละครับ
ค่ะ
อ่าประดับประดาป้ายด้วยผ้า เขาเอิ้นว่าผ้าอย่างเอ่ย
ค่ะเขามา
ผ้าเข้ามาครับ
ค่ะ
เออมาเฮ็ดให้สวยงามมีราคาเพิ่มขึ้น บ่อยากบอกว่าป้ายเนี่ยเขียนเองเพอเพอผู้ใหญ่บ้านเขียนเองพร้อม
บ่ธรรมดา
เออลง
ค่ะ
แมนครับ
เป็นหมอก็มี
อ่า
เป็นพยาบาลก็มี
เป็นแพทย์ตำรวจมีเบิด
เป็นแพทย์ตำรวจ
นักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก
มี
ครูบาอาจารย์มีเบิด
มีหมด
เออ
ไทยบ้านเฮานี่นะคะเฮ็ดหยังบ่แพ้ชาติใดในโลก
ครับ
ค่ะ
และกับรักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับซึ่งเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยขาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ตามด้วยพานพุ่มแล้วก็พานบายศรีใช่ไหมคะ
ครับผมพานพุทธพานบายศรีพุ่มเงินพุ่มทองนะครับ
ค่ะ ค่ะตามด้วยธงชาติไทยนะคะแล้วก็ธง
ครับ ธงธรรมจักรครับ
ธรรมจักรแสดงถึงพระพุทธศาสนา
พุทธศาสนาครับบูชาพุทธศาสนา
ซึ่งเป็นศูนย์รวมบอกการคำโฮม
บอ
บอกแบบนี้ผู้ใดมีคำโฮมผมเป้ยทันทีแล้วค่ะ
ถือว่าดวงจันทร์ออก
ค่ะ
เอ่อดวงจันทร์ออกเนี่ยมือเงี้ย เอาวันน้ำสกุลครับประธานสภาดีเด้ก็แม่นลูกเพิ่นบอก
ขอบคุณค่ะประธานสภาพค่ะ
เพิ่นลูกเพิ่นหลานบ่เนี่ย
ยังเป็นลูกแม่หลานหล่ะผู้งามค่ะ
งามคือกัน
งามคือกันผู้คนกะโล
ครับ เออตามประธานสภาก็รอหน้าตาตาสีพรมครับพี่น้องครับ
ก็เลย ค่ะ แต่จังหวัดเราคือผู้จอยผู้หน่อยผู้ขุนผู้เคยแท้ที่แท้กับคุณครูโรงเรียนพระธาตุค่ะโรงเรียนวัดพระธาตุค่ะเนาะ
ครับ มาในผู้ถือป้ายนะครับมาในชุดสวยนะครับลายไทยประยุกต์ นะครับแล้วก็มีรองเท้าสวยงามนะครับฝังเพชร
หมู่บ้านนี้ไม่ธรรมดาครูบุญคะรองเท้าไม่ใส่แต่ใส่ถุงเท้าแทน
ใส่ถุงเท้าแทน
ย้ำไปย้ำมากกับว่าเป็นศพ
ผู้นำทีมนะครับคุณครูพานุวัฒน์ปาริเสนและก็นางสาวนิสาศรีพรหมนะครับ
ค่ะ
หรือว่าครู่เด้งครับเอิญเล่ากับครู่เด้งเด้งนะครับและสิเด้งในเบิ้งได้พี่น้องเด้อ มาแล้วครับสวยงามมากครับมาใน จงกระเบนนะครับสีเลือดหมู
คุณของพารับแต่สวย
เอ่อหันหน้ามาแล้วตรบมือให้เล่าอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ
คุณครูพานุวัฒน์ค่ะ
ตบมือสนามขบวนนี่
มาซอยเหลืองานวัดงานอบตย่างไปอย่างตลอด
แสดงว่าคู่นี่เป็นคู่ยิ่งคู่ไส้
ค่ะ
ชายแท้ หญิงก็แท้
แพ้หมดค่ะ
แม่นอยู่ติทางเดียวแต่หนาห้านแล้ว
ค่ะ ไปแล้วรับเลิกกับยังล่ำ
ก็ได้เงินเราก็ยังไปล่ำเด้อ งามหลายพี่น้องเอ้ยนี่แหละลูกหลานบ้านเจ้าของ เออลูกหลานบ้านเจ้าของสุดยอดมากเลยเดี๋ยวครับภูมิใจครับพี่น้องมีความสามัคคีบ้านทุ่งสว่างนะครับเนาะ นางรำทั้งหมดกับยี่สิบยี่สิบเอ็ด คน กว่าครับไม่ไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดคู่อันนี้ก็มาแล้วครับพี่น้องครับทั้งงานเนี่ย
สังเกตการจัดแถวนางรำเพิ่นจะจัดสลับกันเด้อ
เออสลับกันครับ
บ่แม่นว่าเพิ่นยืนบ่ตรง
เป็นเรียบเรียบ เรียบร้อยครับเออขี่รถเร็วได้ครับ
ไม่ได้ค่ะเฝ้า
ต้องขอบคุณเพื่อนรับเปิดตอนรับเปิดเทอมนักเรียน นี่แต่ผู้งามๆเนาะจำอะไรจะไปเป็นไทยยิ้มในเออผู้ใดว่ายิ้มเนี่ย หักคะแนน ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ชึบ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  มาในเสื้อสีม่วงแขนกระบอกนะครับด่วนแล้วนะครับ เชิบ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  เออมีหลายทาดิเว้ยขบวนล่ำขบวนเนี่ย
ชาล่ำสวยงาม นี่แต่ขบวนขบวนสวยงาม
ปิ้นหน้าปิ้นหลังความตัวนี้ไหม
ค่ะบ่ธรรมดาค่ะแสดงว่าซุ่มซ้อมมาหลายเดือนผู้บุญค่ะ
เออ ซุ่มซ้อมมาหลายเดือนปิ้นหน้าปิ้นหลังถอยซ้ายถอยขวาพร้อม
ค่ะ
สับเหงื่อเด้ ถุงเท้าเหมือนกันหมด ไม่ใส่ถุงไม่ใส่รองเท้าแต่ใส่ถุงเท้า
ค่ะ
เออ โอ้ยขนคิงลุกขนคิงลุก งามหลายพี่น้องเลย งามบอพี่น้อง งามบอ งามตบมือดังๆอีกทีนึงนะครับ บ้านใดน้อยเนาะ
งามหลายผู้บุญพัก
มีหลายทาครับโอ้ขบวนนี้นักใจเปิด มีหลายทาล่ำครับพี่น้องครับขบวนล่ำ ท่านบ่ได้คุณครูพานุวัฒน์ปานิเสธนี่บ่ได้ขนาดนี้เด้
ค่ะ
เออแล้วก็กับลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นเนี่ย คอนเทิร์นได้มาต่อไป
ตั้งใจทุกคนตั้งใจ
ครับ ครับ วันนี้ครับพี่น้องครับขบวนโซ่ข้อหมู ครับเป็นขบวนร่วม อันนี้เป็นขบวนรักเป็นขบวนร่วมครับ อ่าขบวนเชิญขบวนร่วม ความคิดสร้างสรรค์
เออความคิดสร้างสรรค์
ต้นไม้นี่ปลูกโดนบ้านนี่เนาะ
กสิปลูกโดนอยู่
อันนี้ความคิดสร้างสรรค์ในพี่น้องแล่นขึ้นแล่นลง
ก็สิเอาคืนมาลงอยู่เบิดมือละ
เออเด็กน้อยก็จะเป็นต้อยมาเนี่ยอันนี้แม่นผู้ไหนเนาะเจ้ฮอตตัวนี่ไหม
เฮ้ยเรามาละ
ตามกลัวโมแล้วก็บัตบักนะ
บักเล่น
บักเรียนเขาโพด
บัก คุณอ่ะ
พ่นพ่นพ่นบ้องพุ่นอ่ะโอ้ยอย่ามาใกล้เราเด้อแทงดาบด้วยเด้อ
คุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะไม่อ่ะหรอก
หนีไกลๆเราเด้ออย่ามาใกล้เด้อพุ่นอ่ะ
คุณอ่ะบ่
มีอีหลีวะเนี่ย
บ่ได้ธรรมดาผู้บุญทักบ่ได้นักร้อง
บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา
ฟันบ่เข่าแท่งบ่เข่าผู้บุญทัก
แมนเพื่อนนี่แหละผู้เดียวโลด งับใกล้ๆแล้วเด้อคุณแม่เสื้อสีเขียวเนี่ยเด้ออย่าไปใกล้แล้วเด้อ เออรวมชุมชนกับพี่น้องครับสังเกตเบิ้งเด็กน้อยกับฟ้อนเด็กได้ ได้ลุ้นกับฟ้อนได้ผู้เฒ่ากับฟ้อนดี
ผู้เฒ่ากะพรได้ แอล ดีเบิดบ้าน
แอล ดี
แอล ดีเบิดบ้าน
แอล ดี ครับคณะ แอล ดี อันนี้ใบมะพร้าวห้าวสั่น
มีนายาบ่ได้มีนายา
บ่ได้มีนายาหยัง
จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน
ถูก
เพิ่นว่า
มวนไหลครับพี่น้องครับมวนมวนอบตกับมาน้ำจะอบตเขาก็ใส่เสื้อสีแดงน้ำมวนนอกวันนี้เนาะ
จักหน่อยเราสิจะพากันแลนออกจากเต็นท์แล้วล่ะพิธีกรกระได
ครับเพิ่มละกาสอบตท่านยาพัฒน์ตัดสสุดละกา
ค่ะ
ท่านประธานสภาครับประจักษ์สีหาดี
ไหนั่งไหนั่งไห
มาเบิด มาเบิดครอบครัว
แนมไปเบิ่งก็คือจะคุ้นๆอีกเนาะ
นั่งไหคือมางามเด้อเด้อบัดนี้เนาะ
จะเป็น
ไหบัด
จะเป็นผู้จ้อยผู้น้อย
หุ่นก็ดี
คนก็ดีดีดเอาดีดเอา
ที่แอล แอลอยู่ข้อ